พี่มานิตหรือเปล่าคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ พี่มานิตคะเชิญด้านหน้านิดนึงค่ะ พี่มานิตคะ
ครับ
พี่มานิตเช่าล็อกเก็ตเทพทันใจมาใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่ามีคนบอกว่าพี่เช่าล็อกเก็ตเทพทันใจมาแล้ว
ครับ
เจอประสบการณ์เยอะมาก คือยังไงบ้างคะ
อ๋อประสบการณ์ก็แข่งกว่าดีขึ้นครับ แข่งกว่าดีขึ้นแล้วก็ ถูกหวยบ่อยครับก็ถูกหวยก็ได้บ่อยอยู่ครับ
อ๋อ อ๋อแสดงว่าถูกตัวแล้วนะ <laughs> เดินหาพี่มานิตอยู่นะคะว่าเอ๊ะคนไหนคือมานิตขายผลไม้นะคะซึ่งเขาบอกว่าแต่ก่อนนี้คือด้วยเนื่องด้วยเศรษฐกิจใช่ไหมคะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ค้าขายอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้แบบดีใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่เช่าองค์ล็อก
ครับครับ ในเจ้าเอามาก็ ดีขึ้นครับแข่งกว่าดีขึ้นครับ
หรอแล้วเรามีการขอยังไงบ้างอะคะ
ส่วนมากผมก็ขอแบบว่าแข่งกว่าให้แข่งกว่าดีๆอะไรเงี้ย
ให้ขายของดๆ
ให้แข่งกีว่าดีๆครับ
อ๋อก็อ่ะแล้วบอกว่าถูกลอตเตอรี่คืออะไรยังไงอะ
ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่นี่ก็ผมไม่ได้ขอหวย ขอถูกลอตเตอรี่หรืออะไรเงี้ยแต่ก็เวลาซื้อลอตเตอรี่มาก็ได้ถูก
โอ้อุ๊ยดูสิคนไม่ได้ขอเรื่องของการถูกลอตเตอรี่นะคะแต่คนขอแต่พี่เขาขอเรื่องของการค้าขาย
แข่งกว่า ค้าขายดี
ค้าขายดีๆแต่พี่เขานั้นถูกลอตเตอรี่ด้วยอันนี้ถูกบ่อยไหม
ๆครับ ก็ได้บ่อยอยู่ครับ
หรอจากปกติเป็นคนที่ซื้อแล้วถูกไหมคะ
แต่ ก็
จากปกติก่อนหน้านู้นเลย
จะปกติ ไม่ค่อยถูกแต่ตั้งแต่บูชามาก็ได้บ่อยอยู่ครับ
<laughs> เรารู้สึกยังไงบ้างที่มีองค์
ก็ดี
เทพทันใจที่อยู่ในติดตัวเราไว้ตลอดเลย
ครับ ก็ดีรู้สึกดีขึ้นครับ
วันนี้ใส่มาหรือเปล่าคะ
ใส่มาครับ
โชว์ หันกล้องนิดนึงค่ะโอ้ยใส่ไว้อุ้ยอันนี้เปลี่ยนเลี่ยมทองเลยใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ ครับเรียนทางเลยครับ
โอ้แสดงว่าได้โชคเยอะเลยสิ
ครับ
ไปเปลี่ยนทองให้ท่านเลยใช่ไหม <laughs> แล้วเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างขออีกทีหนึ่งกับการที่ได้มีองค์เทพทันใจที่แขวนติดคอไว้ตลอดเวลา
<laughs> ครับ ครับก็ดีขึ้นนะดีขึ้นครับ ทำอะไรก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ค้าขายก็ดีขึ้น
ค้าขายดีขึ้นครับ
นะคะซึ่งใครจะมาอุดหนุนนะคะพี่เขาก็มาได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะขายผลไม้อยู่ที่
ครับ หน้าวัดศรีชมครับ
หน้าวัดศรีชุมจังหวัดลำปางนะคะแต่ว่าตอนนี้ทิพย์ต้องขอบคุณนะคะพี่มานิตมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้จะไปอุดหนุนพี่มานิตต่อนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะกินผลไม้พี่มากเลยขอบคุณนะคะ
ครับ